ในที่สุด อันนี้มันอัปเดตตั้งนานแล้ว มีโหมดโรงแรมมาใหม่ โอ้โหมีโหมดโรงแรมมาใหม่เย้ นี่แล้วมีโหมดโรงพยาบาลมีแล้ว
แล้วอันนี้
มีโหมดโรงพยาบาลแล้ว มันก็เล่นโหมดโรงพยาบาลกันนี่คือ โอ้โหโหมดโรงแรมเฮ้ยไม่ใช่โรงแรมอะไรล่ะโรงพยาบาลโหมดโรงพยาบาลโอ้ยลืมไปหมดแล้ว ฉันลืมไปหมดแล้วโอ้โหฉันลืมไปหมดเลย เฮ้ย ได้กลับมาไม่ได้เลยวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเป็น วิ่ง โอ้โหเกือบไปแล้วไหมอ่ะโอ้โหเพื่อนแอบในตู้ได้เหรอเฮ้ยแอบได้เฉย ตีเลยเปิด ไป หัวใจ รู้สึกมันรู้สึกกับมันเข้าห้องนี้ได้อ่ะ
เราก็จะมาเล่นแบบ โหมดคริสต์มาสแบบพิลล่า
เฮ้ย
เป็น กล่องของขวัญ
นั่นนะของเขาด้วย เย้
อุ้ยหนังสือใส่หัวคริสต์มาสเลย ว้ายว้ายว้าย
ดีใจจังมีได้ โรงพยาบาลลีแล้วก็เก็บเลย
หมดปกตินะทุก
โอ้ น่ากลัวมาก อืม ไม่มีตาด้วย เดี๋ยวค่อยลงไปก็แล้วกัน เอาหูต้าตา อุ้ย สองไปเหรอ
ไป
โอ้โห อืม อืม โอ้โถส้วมโสโครกมากเลย โอ้สงสัยคนที่เขาน่าจะ ถ่ายหนังนั่นน่ะ เฮ้ย เข้าไปเลย อุ้ยตาย โอ้ ถึงเวลาแล้วที่เราจะ ตอนนี้มันกำลังจะขึ้นมาแล้ว เฮ้ยอุ้ยเพื่อน
ซึ่งเราจะ
ทำไมขึ้น
เล่นโหมด เกลเลสโหมด
ใช่ไหมมันขึ้นวิ่ง ว้ายโตหน้ามันโอ้โหเนี่ยสบายที่สุดโอ้ยปิดประตูให้แกด้วย โอ้โหขึ้นไปชั้นบนซะแล้ว ถ้ามันขึ้นไปชั้นบนงั้นเราก็ต้องลงไปชั้นล่าง
หนังกับยุคนี้แตกต่างกันไหม
เราก็ไม่ค่อยชอบชั้นล่างเท่าไหร่เพราะว่ามันหลงทางง่ายมาก
โหมดปกติก็จะมีแค่20กล่องนะโหมดยาก35
ตรงนี้มันคือสะสมที่หว่า ว่าแต่เพื่อนหมดเลยอ่ะเพื่อน มันไม่เอาแต่วาง
ห้องนี้ไม่มีอะไรเลย
เก็บไม่ได้อะเอาเนี่ย เอ้าเก็บไม่ได้
อยู่แถว
เก็บไม่ได้อะ เก็บไม่ได้
มีกล่องเดียวน่าจะมีให้อีกสามกล่องนะคะขี้เกียจ
เราเก็บเงินไม่ได้อะมันเยอะอะเฮ้ย มันก็ได้ช่วยผมด้วยนะคะ
เพื่อนละเพื่อนทักมาอะไรตอนนี้เนี่ย
เข้าก่อน มันอยู่ชั้นอะไรโอ้ชั้นบนกำลังจะขึ้นไปชั้นบนเลย ไม่ทำไมมันกระตุก
โอ๊ย ไม่ได้ โอ๊ยตายอีกแล้ว
เดี๋ยวส่องแป๊บนึง แอบส่องที่ส่องส่อง แอบส่องกระสือสุดหน้าไป อ้าว
ไม่ชนะแล้ว
เมื่อไหร่กระสือจะลงมาเนี่ย หรือแบบ อันนี้เออ
ไม่สนไม่ใครได้เลย
อืม อืมกระสือกระสือกระสือ อันนี้เรา โอ้โหยเต็มตัว บ๊ายบายเดี๋ยวมาแก้ตัวใหม่ก็แล้วกัน
โอ๊ยตาย